พี่หน่อย
ครับผมเก้าล้านสี่นันหนึ่งครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
สามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สี่นันหนึ่งครับ
ก็ที่ชัยนาทที่เดิมใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่ง
ครับผม ก็พี่ๆในค่าย
พวกพี่เพื่อนในค่ายด้วยกันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ครับผม ยี่สิบสองครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบแปด
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสามหกสี่
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับเสือมณีเคยต่อยเขาไหม
ครับ ไม่เคย
ครั้งแรกเลย
ครับผม
ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ก็ซ้ายครับ
เขามวยสไตล์
เตะซ้ายต่อยซ้าย
วันนี้มาเจอเสือมณีนะ
ครับ
วางเกมวางแผนไงดิ
ก็รอดูบนเวทีครับ
อ่าเหมือนต่อยตามสไตล์แล้วไปแก้ไขอาวุธเขาเอา
ครับ ครับผม
ล่าสุดต่อยไปที่
ผู้ไทยครับ
อันนั้นช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ไอ้ ปล่อยต่อยครับ
ไปยังมั้ง
ก็ชนะครับ
ชนะมาวันนี้เลยกลับมาล่าเมือเหมือนเดิมวันนี้ช่างต่อยเนาะ
ครับ ครับ
เวทร้อยยี่สิบเก้าเมื่อเช้ามาเป็นไง
ครับผม พอดีครับ
มาพอดีเลยมาสบายเลย
ครับ
ร่างกายไฟนี้
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
ก็พร้อมเอาชนะกลับบ้านเหมือนเดิมคุมมากี่กิโล
ก็สี่โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบกว่าไฟ
คนจังหวัด
นครสวรรค์ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับแล้วหน่อย
พี่น้องชาวชัยนาทและชาวนครสวรรค์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่ะวันนี้เปิดหัวคู่แรกเนาะอ่ะขอให้โชคดีครับ